กินไม่หมด
เอาสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเจนุชครับสวัสดีครับ
เจนุชครับ ฝันว่าจังไดก็เจ๊นี่ว่าฝันดี
โอ้ฝันดีอยู่เดะล่ะฝันว่าได้เงินอยู่เดะล่ะ
ครับ อุ้ย เป็นตาโศกตาหมานอยืนบ่ครับ
โอ้ยไปเมื่อ ไปนั่นไปซื้อ คันในความฝันเนาะ ไปซื้อกาแฟเพิ่น ไปซื้อกาแฟ
ครับ
ไปแล้ว บอกว่าเอากาแฟแหน่แก้วหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เอากาแฟแหน่แก้วหนึ่งเอามาแล้วเพิ่นเลยเฮ็ดกาแฟมาให้แก้วหนึ่งเนาะ พอกินแล้วแล้วว่า บ่มีเงินจ่ายเด้ว่าซั่นบอกเขาน่ะ
ครับ
เออแม่ค้าเลยว่าเจ้ามากินจั่งใดมันกาแฟข้อยเจ้าบ่มีเงินจ่ายข้อยเอ้าก็ยังว่ามันบ่มีแล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใดแล้วว่าจั่งซี้
อืม ครับ ครับ
บัดนี้สักพักหนึ่งเบิกทรัพย์ ก็เลยมา
ครับ
ก็เลยบอกเบิกทรัพย์ว่า เบิกทรัพย์เป็นหนี้กาแฟเพิ่นอยู่ระว่าจั่งซี้ หลายปานใดแล้วว่าซั้น เอานี่เอาเงินนี่ไปว่าซั้น
ครับ
เงินนี่เงินเหรียญบาทสมัยเก่าแหมตั้งแต่พ.ศ. 2505แหม
อุ้ยจื้อฮอดพ่อสอได้
ใช่
เจนุชไปอ่านเบิ่งพ่อสอในเงินหั่นบ่
2505 3เหรียญ
บุ้ย
เรียงกันเด้อ เบิกทรัพย์
2505
แม่นเบิกทรัพย์เอาให้3เหรียญเรียงไว้เลย
ครับ มีแต่เงินเก่า
จ้ะ
เอาไปให้ใช้ค่ากาแฟนั่นบ่
ให้ค่ากาแฟเอานี่เพิ่นว่าเบิกทรัพย์ว่าเอาไปใส่ค่ากาแฟเขาเจ้าว่าซั่น
ครับ
เอาเงิน3เหรียญเนี่ยให้เพิ่นหมดเลยแหมให้เจ้าของกาแฟเพิ่นน่ะ
อืม เอามันพออยู่บ่ล่ะ
บ่จักพอแต่ว่าให้เพิ่นแค่นั้น
ครับ
บัดนี้ก็เลย ว่าอั่น ให้แค่นี้ล่ะเด้อว่าเพิ่นค่าหนี้ว่าซั่นว่าจั่งซี้แหม
ครับ
บัดนี้ก็เลยนั่นมาก็เลยตื่นขึ้นมาฮ้วยแล้วว่า
อืม
ฝันดีตั่วว่าดอก
อ๋อฝันดีอยู่ติ
อา
บัดนี้เจนุชสิ ตีเป็นเลขตัวใดบัดนี้ครับ
ฝันติโอ้ก็สิ3แหล้วก็30นั่นแหล้ว
ครับ อ๋อ ตี30
ใช่ยืน30อยู่ เพราะว่ามัน3เหรียญเนาะ
อืม บ่ได้ถามมันค่ากาแฟเพิ่นเท่าใดบ่ได้ถามบ่
บ่ได้ถามแต่ว่าให้3เหรียญ ให้เงินเหรียญบาท3เหรียญแค่นั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวเลขตี30
เลยตี30ไปเลย
ผู้เจ้าของกาแฟก็บ่ว่าจั่งใดเท่าใด
บ่วางใด
ครับ
ให้ไปเลยให้แล้วก็แล้วเอานี่จ่ายแล้วเด้อแค่นั้น
อา ครับ
ก็ย่างออกมาจากร้านเขาเจ้าเบิกทรัพย์เอามาให้3 เหรียญ2505
อืม อ๋อ
เงิน3เหรียญน่ะ เงินสมัยเดียวกันหมด เหรียญใหญ่พู้นวาง บัดนี้ก็มื้อสองมาเนาะ
อุ๊ยฝัน
มื้อสองนี่มาอีกเออ
สองเที่ยบ่
มื้อสองมาฝันว่าได้เก็บบักฟักหอมบัดนี้ บักฟักหอมถุงหนึงแม่นบ่
อืม ครับครับ
บัดนี้ แกะออก เหลือสามเดี๋ยวก็เลยยกขึ้นมาจังซี่แหม
อืม
ยกฟักหอม
ครับ
แล้วว่าห้วยไม่มา หน่วยหนึงมันอุ้มไว้อยู่เด้หน่วยมันยกขึ้นสิยกขึ้นสามหน่วย
ครับ
เออครั้งที่มือที่สอง ฝันเห็นบักฟักหอม
ฝันได้ฟักหอม
แม่น นั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยฝันได้ฟักหอมหมดคืนมื้อนั้นก็ได้ บัดนี้ก็มาฝันล่าสุดนี่ฝันว่า เห็นเด็กน้อย คนหนึ่งแม่นบ่
ขึ้นที่สาม
คืนที่สาม
ครับ
เห็นเด็กน้อยคนหนึ่ง นั่งเฝ้าฟุตบอลสองหน่วยอยู่สิ
เอา
ติดกันอยู่นี่
นั่งเฝ้าฟุตบอล
เออฟุตบอลสองหน่วย
ฟุตบอลติดกัน
ติดกันสิฟุตบอลสองหน่วยน่ะ
อืม
อืม
ก็เลยว่ามันสิบ่มีศูนย์บ่คิดในใจเลยเด้
ฟุตบอลสองหน่วย
อ๋อ ตี
จ้ะ
กัน
ล่าสุดน่ะ
ตีเป็นเลข
ฮะ
ตีเป็นเลขมันสิบ่มีศูนย์บ่ตี
เออสิบ่มีสอนมีศูนย์บ่เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งกันแล้วนะคิดไปไปมามันก็เป็นศูนย์แต่ว่าใจนี่มัก3003อยู่แล้วนะ ใจน่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันมักแล้ว
มักฝันขึ้นที่แรก
จ้ะ
อ๋อครับ
คืนที่สองมันฝันเห็นบักฟักสามหน่วยเนาะ สู้คนสิสามหน่วยสู้ฟักหอมแหม
หมักฟักมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะกลมๆเนาะ
เออสามหน่วยบ่ขึ้น
อืม
สามหน่วยเนี่ย
อยู่สิ เอายกขึ้นให้เขาเจ้าเบิ่งสิเลยสามหน่วยจังซี้
ครับ
อ่า
เออเอาหนึ่งบันบอกมักหนึ่งบันรีไว้จังซี่เอาใส่จัง
มือ
เอา
มือหนึ่งเจียงไว้
ซี่ไว้ เสียงไว้หน่วยหนึ่งเอาขึ้นมาจังซี่
อืม
10
<laughs> 10เลย
อืม
จังซี่นี่แหม ว่าโอ๊ยว่า
เจนุชคิดว่าไหนมันจะเป็นเลขตัวใดถึงตัวเพิ่นตีห้อง
เด็กขึ้นมาจังซี่ แต่ว่าศูนย์น่ะมีศูนย์นั่นล่ะ มีศูนย์มีสาศูนย์นี่ล่ะ เลขงวดนี่
งวดนี้ที่
จังได๋มีศูนย์ เลขงวดนี้มี3 30
30
30 10ไปล่ะ
หมักฟักสามหน่วย
แม่นบักฟักสามหน่วยหรอก
30
30
ฝันสามคืนติดต่อกันแล้วตี
ได้มีแต่แนวได้
ครับ
กลมโอโลเอเลอยู่แหมสามคืน
แต่แนวกลมๆ
<laughs>
ได้แต่แนวกลมๆ
แม่นสามคืนรวด
เลยมักศูนย์
ก็เลยมักศูนย์เลยตั้งแต่ก็มีศูนย์
ครับ
ก็เลยว่าโอ๊ยดอก
เอาเขียนมังโดดเจมักตัวใด ตีเป็นตัวใด
เขียนตัวใหญ่ได้เจ๊เจ้าเขียนตัวใหญ่เลย
เอาตัวบักเอฟเอฟเลยเออ
อิ่มอยู่
ครับ เจนุชคนมีเส้นเนาะครับ
โอ้เขียนงามเด้อเราเขียนตัวเลขงามเด้อ
แต่ว่าก็มีแค่นี้แหละ นี่แหละมีแค่นี้แหละ
เอาสามตัวน้ำได้เจ๊
เลข
เอาเก่ามาได้ใส่เกะ
ว้าย ก็มักกันเนาะ
หมอมักเก่าใส่
ค่อยใส่ มักเก่าใส่ซื่อนี่ล่ะ
มักเอาเก่าใส่
มักเก่าใส่ซื่อนี่
<laughs>
มาเก่าใส่เลยเป็น930
<laughs> นี่ล่ะเลขที่มัก
เลขชอบ
เลขชอบ
อ๋อตัวชอบนั่น930บ่เจ๊
ใช่930
เดี๋ยวเจ๊ก็ค่อยหมุนมารอบๆ
ครับ30 930กับ10
แม่น
10 10มาจากเด็กน้อยนั่งเฝ้าลูกฟุตบอล
จ้ะ
เอาลูกฟุตบอลสองลูก
ของลูก
เอาหมุนมาเจ๊บัดหมุนมาซื้อๆข่อยแล้วเจ้าหยุดจึกไว้ก่อนแล้ว
อืม
ครับโอ้ครับเดี๋ยวข่อยสิให้พี่น้องเพิ่นแคปบัด
คนมีเส้นฟันยังไงก็เป็นเลข
ไปเบิ่งก็ยังเห็นเลขเนาะ
อืม
เจนุชเราคนมีเส้นเราฝันแม่นพร้อมนี่
ครับ
ตั้งแต่เริ่มหูจักกันตั้งแต่มาทายถ้ำนี่ละไป
<laughs>
เข้าเกือบทุกงวดคือกันเด้เนาะเจเนาะ
ครับ
ว้าย
79ก็เข้าแม่นบ่
79เข้า
แต่ว่างวดมื้อนึงบ่ได้ทายเนาะ78บ่ได้ทาย
บ่ได้ถ่าย
มันก็เลยบ่ออกแต่มันได้ทายเลยสิเข้าอยู่ก็บ่จักแล้วเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าบ่แน่เด้อ30สิกลับมาอีกบ่บาดนี้
มะ <laughs>
แต่เจมันออก03เนาะ
เจ๊มากตัวใดที่สุดเจ๊ไม่หัน30930นี่บ่ครับ
ใช่
ขีดเส้น
ชอบที่สุด
โตขีดเส้นใต้
ใต้ไว้เรียบร้อยเนาะ
ชอบที่สุด
ชอบที่สุดแล้วเรา
นี่แหละ
ขีดแล้ว
ขีดเส้นใต้ไว้แล้ว
ครับ
930นี่แหละ
ชอบที่สุดคือ930
บ่มีคนบอกก็แล้วมันคิดเองใช่ไหมล่ะ
มันขีดเอง
ใจมัน คิดว่าใจมันไปเองปึ๊บแบบ
อืม
ใจมันไปเองเนาะเจเนาะ
จ้ะ
ที่แรกเพิ่
ใจสั่งบ่เจ๊
ฮะ
นว่ามันบ่ทันได้ขีดที่วังหันเพิ่นมาส่องมึง
ใจสั่ง
<laughs>
<laughs>
ใจสั่งมาเนาะ
ใจสั่งมา
ครับครับเอา เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเจนุชเนี่ยเราว่าธรรมดาคนมีเซนส์นะครับหมุนมาอีกนิดนึงเจ เอาบาดนี้ก็ช่วงท้ายคลิปเนาะ
จ้ะ